เรื่องจากเมลนี้เป็นเรื่องจากคุณแพทนะคะ
อืม
คุณแพทบอกว่าจริงๆเรื่องนี้เขาค่อนข้างลำบากใจในการส่งมากเลย แต่ว่าเขาอยากให้เป็นวิทยาทานสำหรับหลายๆคนค่ะ
ครับ
เพราะว่าสมัยนี้หลายๆคนเริ่มไม่เชื่อในเรื่องของเวรกรรมแล้ว
อืม
คุณแพทตั้งชื่อเรื่องมาว่าเรื่องโรคเวรโรคกรรมค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณพ่อของคุณแพทค่ะพี่
อืม
คือคุณพ่อของคุณแพทเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันมาก
ครับ
แต่ว่ามันดันไปแบบไปเยอะในพวกการพนันประเภทไก่ชน
อืม
ซึ่งแกจะชอบมากๆเลยค่ะ แล้วแกก็จะทำทุกอย่างกับไก่เลยพี่
อืม
เวลาที่เขาเอาไก่ไปชนเนี่ย เขาจะมีการผ่าหัวแล้วก็ดูดเลือดออกแล้วก็เย็บหัวไก่
โอ้ยอืม
คุณแพทบอกว่าคุณแพทเห็นเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้มาตลอด เพราะว่าเขามักจะไปที่สนามกับคุณพ่อเสมอ
ครับ
และทุกครั้งที่ไปแข่งอะค่ะ ถ้าไก่ตัวไหนแพ้ แกก็จะเอาไปฆ่าพี่
อืม
เอาไปฆ่าแล้วก็ทำเป็นอาหารซะ
ครับ
ซึ่งมันน่าสงสารมากๆ เพราะว่าเวลาไก่เนี่ยเขาไปชนหรือเขามีการเอาไปแข่งขันกันเนี่ย มันจะมีอาการบาดเจ็บของไก่อยู่แล้ว
อืม
มันบาดเจ็บหนักอยู่แล้ว แล้วมันก็ยังจะต้องมาถูกฆ่าอีก
ครับ
ซึ่งในการฆ่าเนี่ยค่ะ คุณพ่อมักจะมีวิธีแปลกๆในการฆ่าไก่ชนเสมอ
อืม
แรกๆเนี่ยคุณพ่อก็ฆ่าด้วยวิธีเหมือนแบบปกติที่เขาคงจะทำกันมั้ง ก็คือทำด้วยการเชือดคอไก่
ครับ
อันนั้นคือแรกๆนะคะ แต่พอมาหลังๆเนี่ย แกเริ่มจะแบบเอามือหักคอไก่เอง
อืม
แล้วก็โยนให้ไก่เนี่ยไปดิ้นตายต่อหน้าเลยค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ตายเนี่ย แกก็จะอาจจะมีการแบบเอาไปหัวโขกหินซ้ำคุณพ่อฆ่าสัตว์ไว้เยอะมาก
อืม ครับ
จนมาวันหนึ่งค่ะ อยู่ๆแกก็ป่วย แล้วพอไปตรวจปุ๊บเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าแกป่วยเป็นมะเร็งในระยะสุดท้าย
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีอาการนะพี่
อืม
และหลังจากที่แกรู้ว่าแกป่วยไม่ถึงเดือนเนี่ย คุณพ่อก็มาเป็นอัมพาตครึ่งซีกไปอีกค่ะ
อืม
กลายมาเป็นผู้ป่วยติดเตียงทันที
อา
อาการของคุณพ่อเนี่ย มันก็จะมีทั้งอาการเจ็บท้องแรงๆ แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีอาการปวดหัวแรงมาก
ครับ
จนน้ำตาไหลต้องหาผ้าชุบน้ำร้อนมาประคบค่ะพี่
อืม
คุณแพทบอกว่ามันทำให้คุณแพทเนี่ยคิดถึงตอนที่คุณพ่อเอาไก่ที่แข่งแพ้มาผ่าหัว
เออ
แล้วตอนนั้นเนี่ยอาการบรรเทาของคุณพ่อเนี่ยมันจะบรรเทาได้ด้วยการเอาผ้าชุบน้ำร้อนร้อนจัดๆมาคอยประคบหัวเท่านั้น
อืม
และเขาต้องทำแบบนั้นตลอดเวลาค่ะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยคุณพ่อจะปวดหัวถึงขนาดที่ว่าแกบอกว่าอยากจะเอาหินน่ะมาทุบหัวให้แบบให้หัวแตกไปเลย
อืม
แกบอกอย่างนั้นนะคะ
ครับ
และในช่วงที่รักษาตัวอยู่เนี่ย คุณพ่อก็จะเริ่มเห็นสัตว์เหมือนเพ้ออะพี่
อืม
เริ่มเห็นสัตว์ที่แกเคยฆ่า แต่แกไม่ได้ฆ่าแค่ไก่ไง
ครับ
เขาบอกว่าเขาเจอกระทั่งแมวตัวใหญ่ๆ นกตัวใหญ่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไก่ชนที่แกเคยฆ่าค่ะ
อืม
จะมาแบบอาฆาตมาตร้ายเลยค่ะพี่
ครับ
บางตัวจะมาในสภาพเหมือนที่แกเพิ่งหักคอไป
ครับ
แล้วก็มารุมจิกกัดแก บางทีก็มาตัวเดียวบางทีก็มาหลายๆตัว
อืม
คุณพ่อเนี่ยจะเพ้อเห็นแบบนี้ทุกคืนทุกคืนจนเริ่มมากขึ้นถึงขั้นนอนไม่ได้
ครับ
หลับตาก็ไม่ลงค่ะพี่เพราะว่าภาพมันจะมาตลอด
อืม
ทีนี้เนี่ยพออาการพักผ่อนไม่เพียงพอปุ๊บอาการป่วยมันก็เริ่มทรุดหนัก
ครับ
คุณพ่อก็เริ่มบ่นว่าแกอยากตายแล้ว
อืม
ทุกคนก็พยายามปลอบใจค่ะให้ฟังบทสวดมนต์ซึ่งก็ไม่สามารถช่วยอะไรแกได้เลยแกก็ยังเพ้อแล้วก็ระแวงอยู่ตลอดเวลา
อืม
หลังจากที่รักษาอาการต่างๆได้ไม่ถึง 4-5 เดือนคุณพ่อก็เสีย
ครับ
หลังจากที่เสียเนี่ยคุณแพทแกมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งค่ะ
อืม
พี่สาวบอกว่าวันนั้นเนี่ยพี่สาวแกนอนอยู่
ครับ
เวลาประมาณตีหนึ่งตีสองอยู่ๆพี่สาวก็รู้สึกว่าเขาว่ากระดิกตัวไม่ได้แต่ลืมตาได้นะ
อ่า อืม
คุณพ่อลืมตาปุ๊บก็เห็นว่ามีเงาดำๆเป็นร่างคนผู้ชายค่ะ
ครับ
มานั่งลูบหัวแกอยู่
อืม
หลังจากวันนั้นเนี่ยร่างดำเงาๆเนี่ย มาทุกคืน
ครับ
พี่สาวก็เริ่มป่วยอาการทรุดลงทรุดลงโดยไม่ทราบสาเหตุไปหาคุณหมอก็ไม่มีสาเหตุค่ะพี่สาวเขาก็เลยเล่าให้ทุกคนฟังคือก่อนหน้านี้แกไม่เล่าให้ใครฟัง
อืม อืม
แล้วพอแกมาเล่าปุ๊บ ก็มีคนบอกว่าเนี่ยคุณพ่อจะมารับพี่สาวไปอยู่ด้วยหรือเปล่า
ครับ
คนในครอบครัวก็เลยอธิษฐานบอกคุณพ่อว่าถ้าพ่อรักพี่สาวนะรักลูกก็อย่าทำแบบนี้เพราะว่าคุณพ่ออยู่คนละภพคนละภูมิแล้วค่ะ
อืม ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยพ่อก็มาหาแค่ในฝันไม่เคยมาปรากฏกายลูบหัวอีก
อืม
มาบอกแค่ว่าแกได้รับบุญที่ทำให้ตลอดนะแต่แกไม่สามารถนำบุญนั้นไปใช้ได้
ครับ อืม
เพราะแกต้องรับกรรมจากสิ่งที่แกเคยทำกับสัตว์ในสมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่ก่อน
อืม
ถ้ากรรมนั้นมันหมดเมื่อไหร่แกก็จะได้รับบุญอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้คุณแพทย์ก็เลยฝากมาเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่สมัยนี้ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วก็
อืม
ในเรื่องของการรังแกสัตว์อะไรแบบนี้
ครับ
อืม
คือ โรคเวรโรคกรรม
ค่ะ
นะครับมันมักจะเกิดขึ้นกับ มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ส่วนมากนะมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คนคนนั้นไปทำอะไรบางอย่างมา
อืม
นะครับก็จะเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมอย่างเรื่องเนี้ยนะครับก็มีข้อความนึงบอกว่าที่เขาทำ มีการเอาผ่าเอาเลือดไก่ออกอ่ะเพราะว่าไก่โดนตีแล้วเลือดจะคั่งที่หัว
อืม
ก็เลยต้องผ่าออกอันนี้พอเข้าใจได้
อืม อืม
เราต้องแยกแยะอย่างนี้ก่อนผมเข้าใจนะเรื่องของ การชนไก่ผมไม่เรียกการชนไก่ว่าเป็นกีฬานะมันไม่ใช่กีฬา
ใช่มันคือการทรมานสัตว์
นะครับเข้าใจว่ามีมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณโบราณ
ค่ะ
นะครับที่มีการตีไก่กันแล้วชิงบ้านเอาบ้านเอาเมืองมากันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องสมัยก่อนนู่นนี่นั่นแต่พอยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
อืม
มันมาถึงยุคที่ มันเป็นยุคแห่งความศิวิไลซ์แล้วอะ เราไม่ต้องตีไก่กันเพื่อที่จะไป เอาบ้านเอาเมืองใครแล้วไง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการพนัน
อืม
เอาพูดกันตรงๆนะครับหลักค่าตัวไก่ตัวเป็นล้าน
อืม
เป็นล้าน นะครับคือถ้าเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามให้รู้ว่าเนี่ยเหลืองหางขาวนี่คือสุดยอดของไก่
อืม ค่ะ
เลี้ยงไว้เฉยๆเหมือนกับหลายๆคนที่เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามอันนี้พอเข้าใจได้อันนี้ไม่ได้โจมตีอะไรใครนะแต่จะบอกว่าการที่เอาไก่มาตีกันน่ะมันไม่ใช่กีฬา
ค่ะ อืม
นะครับแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านแหละเพราะว่ามันก็มีสถานที่ที่เขาเปิดให้แบบถูกต้อง
ค่ะ
ตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็พูดอะไรได้ไม่เยอะนะแต่เราพูดถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษว่าเฮ้ยการที่เราเอาสัตว์ สองตัว
อืม
มาขุนและเขาไปตีกัน
อืม
บาดเจ็บบางตัวตาย
ค่ะ
ตีกันจนตายอ่ะ
หนูเคยเห็นสารคดีทรมานมากนะกว่ามันจะตายด้วยนะ
นะฮะ มีอะไรบ้างอ่ะไก่ชน วัวชน
ว่ากระทิงอืม
เอาวัวมาขวิดกันเอาสัตว์มาต่อสู้กันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มัน แล้วเรานั่งดูนั่งเชียร์
อืม
มันมีความสุขจริงเหรอวะ
คือ
ไม่รู้ดิมองไม่ถูก
คือโลกมันศิวิไลซ์แล้วนะมันวิวัฒนาการไปไกลแล้วมันมีกีฬามีการแข่งขันอีกหลายประเภท ทำอะไรก็ได้ที่อย่าไปเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นเลยดีกว่านะคะ
นะไอการที่คนเรามาต่อยมวยกันเนี่ยโอเค
อืม
มันก็คนเรามันมีสติมีความรู้มีความยั้งคิดอ่ะมีกรรมการหรืออะไรก็กูเจ็บพอยอม
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเป็นสัตว์อ่ะ
อืม
เขายอมแล้วมันก็ยังโดนโอ้ไม่รู้สิบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่รู้ดิคือ คนสมัครใจไปต่อยกันเองวะ ถูกปะ
ใช่ค่ะ
มวยอ่ะคนสมัครใจไปต่อยกันเองป่ะ
อืม
มันเป็นกิ
มันมีในเรื่องของผลตอบแทนที่เขาก็สมัครใจกันทั้งคู่ไงแต่อย่างในเรื่องสารคดีไก่ชนเนี่ยหนูเคยเห็นไก่เนี่ยสู้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้หันหลังกลับวิ่งหนีแล้วนะเจ้าของก็โยนกลับไปอีกสุดท้ายตายคอหักตายเลย
ก็ใช่อะดิคือสัตว์อ่ะก็ไม่ได้สมัครใจปะวะในการที่แบบเอ้ยฉันจะอยากลงสนามมาต่อยมีแต่คนแล้วจับมันไปลงสนาม
อืม ค่ะ อืม
ถูกไหมมันมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะ นะครับรู้ว่าไก่ก็มียอมไงแต่อย่างวีวีบอกผมก็เคยเห็นว่าไก่ยอมแต่คนไม่ยอมอ่ะ
อืม อืม
มันพูดยากนะเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่มุมมองซะมากกว่าอันนี้ก็ผมก็มองในมุมมองของผมอ่ะ
อืม
มันก็ คนที่เขามองในมุมมองของ เรื่องของการลง
กีฬาอะไรอย่างนี้ก็
แข่งขันต่อการกีฬาหรือว่าการแข่งขันอะไรก็ว่าของเขากันไป
อืม ค่ะ
ผมก็มีมุมมองผมก็มีสิทธิ์มองพูดในมุมมองผมเหมือนกัน
อืมอืม อืม
ว่าเฮ้ยมันเป็นการทรมานนะ
อืม
แต่คนเราอะไปต่อยมวยกันมาเปรียบเทียบไม่ได้เพราะคนสมัครใจไปต่อยเอง
ใช่ค่ะ
เรามีความคิด <laughs> เรามีเนี่ย เรามีความคิดได้อะว่ากูไม่ต่อยก็ได้ไงไม่อยากเจ็บตัวนี่แต่คนเราไปฝึกปลือกันมาไปต่อยกันมาเพราะตัวเองอยากจะสมัครใจในการไปต่อย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับก็เนี่ย อย่างที่ เรื่องนี้บอกมาว่าเวรกรรมบางทีมันไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะ
อืม
ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าบางทีมันติดจรวด
อืม
นะครับก็เอานะอยู่ที่มุมมองใครของมันซะมากกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับก็ ฟังให้รู้เรื่องของ บาปบุญคุณโทษอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่จริงเนี่ยส่วนเรื่องของ ความเป็น มีจริยธรรมมีอะไรพวกนี้ก็อยู่อีกมุมมองนึง
แล้วแต่ละกันแล้วแต่คนจะคิดดีกว่า
ถูกต้องพูดกันไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆเรื่องพวกนี้
อืม ใช่ค่ะ
นะความเห็นไม่ลงรอย
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราเท่านั้นเอง
การพนันก็เลยเกิด
ใช่
<laughs> นะครับ